คาดการราคา iPhone สิบสอง Series อัปเดต ล่าสุด ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว ก่อนอื่น ขอคนละหนึ่งไลค์ให้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ กดถูกใจหรือกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิว เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คาดการราคา iPhone สิบสอง Series อัปเดต ล่าสุด ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากการเปิดตัวของ iPhone สิบเอ็ด เมื่อปีที่แล้ว รวมถึง iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ iPhone ราคาประหยัดรุ่นใหม่ ที่มีราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนั้น เป็นบทพิสูจน์ให้เห็นว่า ราคาคือปัจจัยหลักในการตัดสินใจซื้อสมาร์ทโฟนสักเครื่อง ทำให้การมาของ iPhone สิบสอง รุ่นใหม่ ที่คาดกันว่าจะเปิดตัวมากถึง สี่ รุ่นในปีนี้ ถูกจับตามองเป็นพิเศษว่าจะเปิดตัวด้วยราคาที่เท่าไหร่ และแตกต่างจากราคา iPhone สิบเอ็ด ตอนเปิดตัวหรือไม่ ล่าสุดสื่อเกาหลีใต้ คาดการราคาของ iPhone สิบสอง ทั้ง สี่ รุ่น ซึ่งเชื่อว่าจะเริ่มต้นที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท รวมภาษีเท่านั้น สื่อ The Elect จากเกาหลีใต้ ได้อ้างอิงข้อมูลดังกล่าวมาจากลีชวงฮุน นักวิเคราะห์จาก ยู บี ไอ Research ซึ่งเผยว่าตัวกำหนดราคาของ iPhone สิบสอง ปีนี้ อยู่ที่หน้าจอแสดงผลที่คาดกันว่า iPhone สิบสอง ทั้ง สี่ รุ่นนั้นจะใช้หน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ทั้งหมด หนทางเดียวที่จะกำหนดราคาของ iPhone ให้ต่ำลงได้ก็คือ จะต้องควบคุมราคาต้นทุนการผลิตต่างๆ ซึ่งหน้าจอแสดงผลจะมีต้นทุนการผลิตค่อนข้างสูงกว่าชิ้นส่วนอื่นนั่นหมายความว่าต่อให้เป็นหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี เหมือนกัน จะถูกหรือแพง ก็อยู่ที่การเพิ่ม ลด layer บนหน้าจอ ประกอบกับ iPhone สิบสอง ปีนี้ จะเปิดตัวมากถึง สี่ รุ่น ทำให้รีชวงหุ่นเชื่อว่านอกเหนือจากเทคโนโลยีของกล้องถ่ายรูปแล้ว หน้าจอแสดงผลคือตัวที่กำหนดความแตกต่างของทั้ง สี่ รุ่น ซึ่งแบ่งเป็นรุ่นเริ่มต้น สอง รุ่น และรุ่นพรีเมียม สอง รุ่น โดย iPhone สิบสอง รุ่นเริ่มต้นที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาด ห้าจุดสี่ นิ้ว กับ หกจุดหนึ่ง นิ้ว จะมีการลด layer บางอย่างบนหน้าจอเพื่อให้สามารถคุมราคาให้ถูกลงได้ ซึ่งได้คาดการราคาของ iPhone สิบสอง ทั้ง สี่ รุ่นไว้ดังนี้ iPhone สิบสอง จอ ห้าจุดสี่ นิ้ว และหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว คาดว่าน่าจะเริ่มต้นที่ หกร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถึง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท iPhone สิบสอง Pro จอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว เริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท iPhone สิบสอง Pro Max จอ หกจุดเจ็ด นิ้ว เริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท iPhone สิบสอง อาจจะมาพร้อมกับแรมสูงสุด หก กิกะไบต์ ซึ่งข้อมูลที่ออกมานี้ก็จะมีในส่วนของกล้องรูปถ่ายที่มีความสอดคล้องกับข้อมูลที่มาจากนักวิเคราะห์ที่มีชื่อเสียงอย่างมิงชิคุโอะเมื่อเดือนที่ผ่านมา ในขณะที่สเปคเกี่ยวกับแรมสูงสุดที่ หก กิกะไบต์ ใน iPhone รุ่นหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว และ หกจุดหนึ่ง นิ้วนั้น ก็ตรงกับการคาดการณ์ของบาเค นักวิเคราะห์ที่ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูล เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาอีกด้วย เรียกได้ว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวที่เราจะได้เห็น iPhone ที่มาพร้อมกับกล้องถ่ายรูปด้านหลัง สาม ตัวและแรมสูงสุด หก กิกะไบต์ ในส่วนของความสามารถในการรับสัญญาณ ห้าจี ก็คาดว่าจะมีอยู่ใน iPhone รุ่นตัวท็อประดับ High-End ที่จะออกมาในปี สองพันยี่สิบ นี้ ซึ่งทาง ยู บี เอส ก็ได้ทำการสำรวจผู้บริโภคมากกว่า เก้าพัน ราย ทั่วสหรัฐอเมริกา เยอรมัน ญี่ปุ่น จีน และสหราชอาณาจักร และพบว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามนั้น เห็นว่าการสนับสนุนให้มือถือสามารถรองรับสัญญาณ ห้าจี และจะเปิดตัววันไหนล่ะ โดยปกติแล้ว บริษัท Apple จะจัดงานเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ในช่วงสัปดาห์ที่ สอง ของเดือนกันยายน และมักจะเป็นวันอังคาร ซึ่ง iPhone สองพันสิบเก้า นั้นจะเปิดตัวในวันที่ สิบ กันยายน แต่ว่ากันตามสูตรแล้ว Apple iPhone สิบสอง ก็น่าจะเปิดตัวในวันที่ แปด กันยายน สองพันยี่สิบ แต่ก็ต้องรอดูอีกทีว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ส่วนชื่อรุ่นนั้นถ้าเทียบกันจากปีนี้ที่มีออกมา สาม รุ่นคือ iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบเอ็ด Pro และ iPhone สิบเอ็ด Pro Max รุ่นสานต่อก็น่าจะเป็น iPhone สิบสอง iPhone สิบสอง Pro และ iPhone สิบสอง Pro Max ส่วนจะมีชื่อเรียกแยกเฉพาะสำหรับตัวที่รองรับ ห้าจี ด้วยสำหรับตัวรองรับ ห้าจี ด้วยหรือไม่นั้นต้องรอติดตามกันต่ออีกที เรื่องที่มีความเป็นไปได้สูง เรื่องหนึ่งก็คือข้อมูลจากแหล่งข่าว และนักวิเคราะห์ในวงการหลายรายเชื่อว่า Apple iPhone สิบสอง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการออกแบบในหลายๆส่วนเช่น มิติและความโค้งมนตัวเครื่อง รอยบากบนหน้าจอที่อาจจะมีขนาดเล็กลง หรือไม่ก็อาจจะไม่มีเลย โดยเรื่องของรอยบากบนหน้าจอของ iPhone นั้นถูกพูดถึงกันมามากพอสมควรว่าเป็นจุดอ่อนทางการออกแบบอย่างหนึ่ง แม้มันจะเป็นที่สำหรับติดตั้ง Face ไอ ดี ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยที่น่าเชื่อถือได้ในอันดับต้นๆ ตอนนี้ความเป็นไปได้หนึ่ง เกี่ยวกับรอยบากหรือน็อตนี้มีบางคนให้ความเห็นว่า Apple อาจหันมาใช้หน้าจอแบบ Punch Hole สำหรับฝังกล้องหน้าจอ ในขณะที่อีกหลายความเห็นเชื่อว่า Apple ไม่น่าจะเลือกวิธีการเดินตามรอยผู้ผลิตรายอื่น สุดท้ายแล้วคงต้องลุ้นกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงและแก้ไขเรื่องของร่องรอยบากบนหน้าจอนี้ นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะได้เห็นการนำพอร์ต ยู เอส บี ซี มาใช้แทนพอร์ต Lightning ด้วย หน้าจอแสดงผลของ Apple iPhone สิบสอง ต้องบอกว่า Apple นั้นมีขนาดของหน้าจอใน iPhone และ iPad มากมายจนบางครั้งทำให้สับสนตั้งแต่ สี่จุดเจ็ด นิ้ว ห้าจุดห้า นิ้ว ห้าจุดแปด นิ้ว หกจุดหนึ่ง นิ้ว หกจุดห้า นิ้ว เจ็ดจุดเก้า นิ้ว สิบจุดสอง นิ้ว สิบจุดห้า นิ้ว สิบสอง นิ้ว สิ สิบสองจุดเก้า ส่วน Apple iPhone สิบสอง นั้น เบื้องต้นคาดว่าทุกรุ่นที่ออกมาจะเลือกให้ใช้แผงหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ทั้งหมด โดยมีอัตราการรีเฟรช หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วนขนาดของหน้าจอจะเป็น ห้าจุดแปด นิ้ว หกจุดหนึ่ง นิ้ว และ หกจุดห้า นิ้ว นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่เราอาจได้เห็นฟีเจอร์ Touch ไอ ดี หรือการนำเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบฝังใต้หน้าจอมาใช้ด้วย สเปคกล้องถ่ายรูปของ Apple iPhone สิบสอง หนึ่งในเรื่องที่หลายคนน่าจะสนใจก็คือกล้องถ่ายรูปที่จะมาพร้อมกับ Apple iPhone สิบสอง ว่าจะใส่มาให้กี่ตัวกันแน่ และติดตั้งแบบไหน โดยจากข้อมูลแหล่งต่างๆ รวมถึงนักสร้างภาพเรนเดอร์ในวงการก็ต้องบอกว่ามีหลายทฤษฎีด้วยกัน เช่น มากับกล้อง สี่ ตัวที่วางบนแท่นสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีแฟลชอยู่ตรงกลาง วางตำแหน่งแบบรูปทรงตัว L บางคนก็เสนอความคิดว่า Apple iPhone สิบสอง อาจใส่กล้องหลังมาถึง หก ตัวเลยทีเดียว วางตำแหน่งทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าข้างละ สาม ตัว ที่แน่ๆคือไม่น้อยกว่า สาม ตัว ตามเทรนด์ของวงการตอนนี้ ส่วนคุณสมบัติเด่นของกล้องถ่ายรูปนั้น ก็คือการใส่กล้อง สาม ดี ที่มาช่วยในการทำงานของ เอ อาร์ นั้นหลากหลายขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ สเปคต่างๆของ Apple iPhone สิบสอง แม้จะยังเร็วเกินไปที่จะสรุปเรื่องประสิทธิภาพของการทำงานของ Apple iPhone สิบสอง ว่าจะใส่อะไรมาบ้าง แต่ก็พอจะมีข้อมูลที่ใกล้เคียงความจริงออกมาให้เราได้ทราบกันบ้าง และโดยหลายแหล่งข่าวและนักวิเคราะห์ในวงการคาดเดาว่า Apple iPhone สิบสอง จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตประมวลผล เอ สิบสี่ Bionic จับคู่กับแรมขนาด สี่ กิกะไบต์ หรืออาจจะมีรุ่น หก กิกะไบต์ ออกมาด้วยในรอบนี้ ส่วนพื้นที่เก็บข้อมูลภายในเครื่องนั้นจะมีตั้งแต่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ทำงานบนระบบปฏิบัติการ iOS สิบสี่ ที่น่าจะมีรายละเอียดออกมาในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ยี่สิบ เดือนมิถุนายนปีนี้ ส่วนเรื่องของการรองรับ ห้าจี นั้นต้องติดตามกันต่อว่าในขณะที่คู่แข่งฝั่ง Android มีความเคลื่อนไหวนำหน้าไปแล้ว ทาง Apple จะวางแผนเรื่องนี้อย่างไร และจะใช้บริการจากค่ายไหน แม้ว่า Apple จะสามารถผลิตชิปโมเด็มของตัวเองได้ แต่ก็อาจจะยังไม่ทันสำหรับนำมาใช้ใน iPhone ปี สองพันยี่สิบ จึงอาจจะต้องพึ่งพาผู้ผลิตรายอื่นไปก่อน เพราะยังไง ห้าจี ถือเป็นคุณสมบัติที่ขาดไม่ได้สำหรับเรือธงในปี สองพันยี่สิบ สรุปปี สองพันยี่สิบ จะเป็นการกลับมาของ iPhone ซึ่งราคาคาดการณ์ก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท รวมภาษีสำหรับรุ่นเริ่มต้นของ iPhone ที่ได้รับความนิยมมากขึ้น หลังจากช่วงที่ผ่านมาแผ่วลงไปบ้าง โดยสื่อดังอย่าง Digitimes มีการคาดการณ์ว่า Apple iPhone สิบสอง อาจจะขายได้ถึงร้อยล้านเครื่อง เนื่องจากผู้ใช้มั่นใจในมาตรฐาน ห้าจี ที่จะมากับสมาร์ทโฟนในซีรีส์นี้นอกจากนี้ระบบความปลอดภัยของ iPhone ก็ถือเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งในยุคที่การทำธุรกรรมต่างๆ หันมาใช้สมาร์ทโฟนมากขึ้น เช่นในปัจจุบัน ข้อมูลนี้สอดคล้องกับรายงานของ Counterpoint Research ที่เผยว่าในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา iPhone เป็นสมาร์ทโฟนที่ทำกำไรได้สูงสุดในอุตสาหกรรมมือถือเหนือกว่า Samsung และหัวเว่ยและมีแนวโน้มดีขึ้น iPhone สิบสอง Pro และ iPhone สิบสอง Pro Max อาจมาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี ที่ผลิตโดยบริษัท Samsung Display และใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Y-Octa ที่จะช่วยให้แผงหน้าจอนั้นมีความบางลง ประหยัดพลังงาน รวมถึงช่วยลดต้นทุนในการผลิตด้วย ซึ่งอาจทำให้สามารถตั้งราคาได้ในระดับที่ไม่ต่างจากรุ่นปัจจุบันมากนัก สอดคล้องกับความคิดเห็นของมิงชิกุโอะนักวิเคราะห์คนดังที่เชื่อว่า iPhone รุ่นต่อไป ราคาจะไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก แม้จะรองรับ ห้าจี ก็ตาม เรียกได้ว่ายังไม่ทันสิ้นปี สองพันสิบเก้า ข่าวคร่าวๆต่างๆของ Apple iPhone สิบสอง ก็มีมาให้เห็นกันรัวๆ ถึงแม้จะไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นทางการ หรือได้รับการยืนยัน แต่ข่าวลือเหล่านี้ก็มักจะมาจากแหล่งข่าวในวงในที่มีข้อมูลที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือได้มาโดยตลอด ซึ่งบทสรุปที่เราน่าจะคาดหวังได้ก็คือ Apple iPhone สิบสอง จะมีการเปลี่ยนแปลงแทบทุกด้าน ซึ่งดีไซน์ สเปค และฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่จะถูกใส่เข้ามา ส่วนจะมีข้อมูลอะไรหลุดออกมาอีกบ้างนั้น เราจะเสนอให้ทราบต่อไปครับ ทาง เอ็มซ่า Channel รีวิว จะจัดทำคลิปให้ติดตามชมและรับฟังกันอีกครั้ง หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมและรับฟังคลิปจนจบ อย่าลืมกดถูกใจหรือกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิว เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ